5 ข้อผิดพลาดที่วัยเกษียณควรหลีกเลี่ยงนะคะเพื่อนๆ ข้อ 1 ค่ะ การที่ไม่ได้วางแผน อันนี้สำคัญมากเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอะไร บางทีอ่ะใกล้ถึงวันที่เราจะเกษียณแล้วอ่ะ แล้วเราค่อยมานั่งดูว่ารายรับรายจ่ายการออมของเราเป็นยังไงเนี่ย มันไม่ทันค่ะเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าเวลามันมีน้อย แล้วอย่างหนึ่ง รายได้ของเราก็ไม่ได้เยอะอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นการที่เราจะ วางแผนเนี่ยสำคัญมากนะคะ ข้อ 2 ถ้าใครที่หวังพึ่งเงินบำเหน็จบำนาญอย่างเดียวเนี่ย บอกได้เลยค่ะเพื่อนๆว่ามันไม่พอนะคะ ก็คือเงินที่ เราได้รับหลังเกษียณเนี่ย มันมีเรื่องของเงินเฟ้อเข้ามาด้วยนะคะ บางทีเราเตรียมไว้แค่นี้ แต่พอถึงเวลานั้นอัตราเงินเฟ้อหรือว่าค่าครองชีพหรืออะไรมันเพิ่มขึ้น มันก็ทำให้จำนวนเงินที่เราเตรียมไว้น่ะ มันไม่พอนะคะ มันไม่มีอำนาจที่จะซื้อได้มากขนาดนั้นนะคะ ข้อ 3 ความลังเล เป็นอุปสรรคที่สำคัญมากเพื่อนๆนะคะ เวลานี้นะคะ ไม่รอใครจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นยิ่งเราช้า ยิ่งเราลังเลนะคะ เวลามันก็ยิ่งเหลือน้อยเข้าไปในทุกวัน มันก็จะทำให้เรา เกษียณไม่ได้ตามที่เราตั้งเป้าไว้นะคะ มันก็อาจจะสร้างความลำบาก ยิ่งมีภาระอย่างเช่นเรื่องของสุขภาพเรื่องของอะไรเข้ามาเนี่ย ถึงเวลานั้นเราอาจจะป่วยหรืออาจจะมีสุขภาพมันมีเหตุอะไรที่เราไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเราเตรียมตัวไม่ทันเนี่ยเราแย่เลยนะเพื่อนๆนะคะ ข้อ 4 ค่ะ บางคนนะคะ อยากจะลงทุนเหมือนกัน อยากจะ ลงทุนอะไรสักอย่างเพื่อเก็บออมเอาไว้เพื่อที่จะสบายตอนเกษียณ แต่ว่าขาดความรู้นะคะในการลงทุนนะ ก็อาจจะทำให้ผิดพลาดได้ ยิ่งใครที่ ชอบที่แบบลงทุนน้อยๆ แต่ได้เงินเยอะๆนะคะ ซึ่ง ในความเป็นจริงอ่ะ มันไม่ค่อยมีแบบนั้นนะเพื่อนๆนะคะ หลายๆคนน่ะครูนาย่าเห็นน่ะ ก็คือเขาลงทุนเขาอยากได้ล้านหนึ่งอ่ะ แล้วเขาก็มาโฆษณาว่าลงทุน100ได้1ล้านน่ะ มันเป็นไปไม่ได้เพื่อนๆ มันไม่มีทางเป็นไปได้ แต่ก็ยังมีคนเชื่อ เพราะว่าอะไร เพราะว่าความอาจจะความอยากได้อยากมีมากจนเกินไปจนมองถึงความเป็นจริงอ่ะนะคะนะ เพราะฉะนั้นการลงทุนเป็นความเสี่ยง เราต้องศึกษาให้ดีก่อนการลงทุนนะคะเพื่อนๆ ข้อสุดท้ายข้อ 5 ก็คือ อย่าละเลยอัตราเงินเฟ้อเพื่อนๆ บวกไปเลยอย่างน้อย 5% นะ สมมุติว่าเราตั้งเป้าไว้ที่ 6 ล้านหลังเกษียณนะคะ เราก็เก็บเงินไปพอถึงเวลาจริงๆ มันอาจจะไม่พอ เราต้องบวกเข้าไปอีก 6 ล้านบวก 6% มันถึงจะเพียงพอที่จะให้เราอยู่แบบไม่ ขัดสนจนเกินไปอ่ะเพื่อนๆ เริ่มลงมือวันนี้เลยเพื่อนๆ วางแผนวันนี้เลย อย่าลังเลรีบออมรีบเก็บนะคะ เพื่อความสบายในภายภาคหน้านะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ครูนาย่านะคะ บ๊ายบาย